สนับสนุนโดย โทเว ขับขี่ปลอดภัย เคารพวินัยกฎจราจร
ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
สวรรค์ของนักอ่านกลับมาอีกครั้งกับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 43 และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 13 สำหรับปีนี้จัดภายใต้แนวคิดเด็กดี กับนิทรรศการต่างๆ มากมายที่น่าสนใจ โดยเฉพาะนิทรรศการเพราะเป็นเด็กจึงเจ็บปวด นิทรรศการหนังสือดีเด่นปี 2558 ครั้งนี้มีสำนักพิมพ์เข้าร่วมกว่า 428 สำนักพิมพ์ รวมทั้งสิ้น 928 บูธ พร้อมกับนิทรรศการและการบรรยายในหัวข้อที่ไม่ควรพลาด รวมทั้งกิจกรรมด้านต่างๆ อีกมากมาย ที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ในช่วงตอมแมลงวัน
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 43 จะเริ่มต้นขึ้นวันนี้แล้วนะครับ 26 มีนาคม ช่วงนี้จะพามาดูกันครับว่าแล้วบูธของเนชั่นมีหนังสืออะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราอยู่กับบุ๊กบาริสต้าทั้งสองคนนะครับ น้องเอิร์ธกมลธรและน้องว่านเมซินีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องๆสองคนนี้จะมีหน้าที่แนะนำหนังสือให้กับคนที่ไปที่บูธของเราใช่ไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
มีสำหรับวันนี้มีพี่ปามกับพี่โมนั่งอยู่มีเล่ม
ครับ
ค่ะ
ไหนที่อยากจะแนะนำเราสองคนบ้าง
ครับสำหรับบุ๊กบาริซ่าครับก็จะปรุงแต่งหนังสือให้นักอ่าน
เออ
แต่สำหรับเอิร์ธครับแนะนำเล่มนี้เลยครับของคุณสาธิตเซเกาครับ
ค่ะ
ก็เป็นภารตะหัวใจไทยครับซึ่งเขาก็มีความรักในหลวงของเรา แล้วก็รักประเทศไทยของเรามากๆครับแล้วก็ผ่านเรื่องราวชีวิตครับตั้งแต่อายุ
อืม
5 ขวบครับจนถึงอายุ 71 ปีในเมืองไทย ก็เรียกได้ว่าเป็นคนอินเดียที่น่าสนใจทีเดียวครับเกี่ยวกับผ่านเรื่องราวชีวิตในเมืองไทยก็เล่มนี้ครับ
อ๋อ นี่นะฮะ
ค่ะ
ภารตะหัวใจไทยสาธิตเซเกานะครับ
ครับผม
มีเปิดตัวรู้สึกจะ
ใช่ครับวันที่
พรุ่งนี้
วัน
20 27พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้อ๋อไปกัน
ค่ะ
เวลา 11 โมงถึง
ได้ 11 โมงถึงเที่ยงนะฮะคุณผู้ชมที่อยากไปพบคุณสาธิตมาด้วยวันพรุ่งนี้นะครับ
เที่ยง ครับผม ครับ ครับ
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ
นี่เล่มแรกนะฮะ
ก็ที่ลานกิจกรรมเอเทรียมครับ แล้วก็บูธเนชั่นของเราก็อยู่ที่ M51 โซน C1 นั่นเองครับ
ยังอยู่จุดเดิม
M51 โซน C1
ครับ
นะคะส่วนน้องว่านล่ะคะมีเล่มไหนแนะนำ
ค่ะ ก็จะเป็น HR A to Z ค่ะคือคำบริหารคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือเล่มนี้นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วก็คือผู้เขียนเนี่ยจะ นำคำศัพท์ตัว A ถึงตัว Z มาเป็นคำบริหารคนของเป็น Human Resource อะค่ะ
โอ้
คือ
ก็คือ
โห
ฝ่ายบุคคล
ฝ่ายบุคคลใช่เป็นคำศัพท์ในการแบบบริหารมาเรียงลำดับจาก A ถึง Z ค่ะ แล้วเล่มนี้จะมีเปิดตัวในวันอาทิตย์ที่
อืม
5 เมษายน เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ
โอ้น่าสนใจเหมือนกันนะเล่มนี้บางทีอาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานฝ่ายบุคคลอย่างเดียวนะคะมาอ่าน
อืม อืมอืม
ทุกคนอ่านได้พี่บอมขอดูนิดนึง
ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจจริง
เพราะว่าการบริหารคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ HR ก็บริหารคนได้นะฮะแผนกอื่นๆก็บริหารคนในแผนกของตัวเองได้เหมือนกันแล้ว
ๆค่ะ
A ถึง Z เลยผมยังนึกไม่ออกเลยนะจะมีคำไหนได้บ้างระหว่าง A ถึง Z แล้วเอามาโยงได้ทุก
ครับ
เออ
คำเนี่ยนะฮะ
ครับถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามที่เล่มนี้เลยครับเพราะว่าเรามีส่วนลดมากมายเลยในงาน
เออ มีส่วนลดด้วยเหรอฮะ
ครับผม
ค่ะ
ลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดเยอะหรือเปล่า
อย่าง หนังสือใหม่นี้ก็ 15%ครับแล้วก็ถ้าหนังสือเก่าก็จะเป็น 20%เลยครับ
โอ
เอ้ออย่างเล่มนี้
ถ้าไปซื้อข้างนอกแพงกว่า
ครับผม
170ก็ลดอีก
15% ค่ะ
15%
ครับผม
ครับ
ถูกลงไปอีกนะคะโอ้โห
ถูกลงไปอีก
ครับ
แล้วเป็นเรื่องของการบริหารคนโดยเฉพาะบริหารคนและบริหารตัวเอง
ใช่ ครับ
ครับ
แล้วมีหนังสืออยู่ประเภทหนึ่งที่เอ๊ะดูไม่ค่อยเข้ากับหน้าของน้องเอิร์ธกับน้องว่านเลย นี่อะไรฮะนิทานหรืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโซเฟีย the First ค่ะ
ครับ
โอ้ย
เป็นเจ้าหญิงองค์ใหม่ของดิสนีย์ค่ะ
ต้องเคยดูการ์ตูนมาแล้วคราวนี้ดูแบบเป็น
อ๋อ
เป็นหนังสือใช่
ภาพนิ่งและตัว
ครับ
ค่ะ
หนังสือบรรยายบ้าง
เป็นสองภาษาด้วยค่ะ เป็นไทยกับอังกฤษ
อ๋อเหรอ
สำหรับฝึกพัฒนาการของเด็กๆเลยค่ะ
นี่จะมีตัวอย่างที่แบบว่าน้องว่านและน้องเอิญและเพื่อนๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟังเพื่อขายไหม
ครับ เออเออ
<laughs> คิดหนักเลย
น้องว่านตกใจเอาจริงเหรอครับพี่ป่า
เขามีแพ็กเกจนี้ในตอนจ้างหนูด้วยเหรอคะ
<laughs> เป็นบุ๊กบาริสต้าต้องชงหนังสือเออแต่
ใช
ครับผม
บางทีอาจต้องเล่าหนังสือ
่
ค่ะ
ให้ด้วยนะฮะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยเหรอเนี่ย
เจ้าหญิงโซเฟีย
ครับ
ใช่ค่ะ
เปิดดูด้านในนิดนึงสิ
เออบอกอาการไปฝึกภาษาอังกฤษเนาะ
มันคนละเล่ม
ครับ
อ๋อสวยสวยสวยหน้า
ค่ะ
น่ารักนี่ดูหน้าปกสีสันสวยงามแล้วก็อีกหลายๆเล่มนะคะ
ปกงามมาก ครับ
นอกจากโซเฟียแล้วมีเล่มอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ แล้วก็มี Frozen
ดิสนีย์เหมือน
Frozen
ค่ะ
กัน
Frozen อันนี้ก็คือที่ทำเป็นการ์ตูนมาใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้จะเป็น หนังสืออ่านแทนนะคะ ก็คือเป็นสองภาษาเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อด้านในก็เป็นสีสีหมดทุกหน้าเลยนะฮะ
อันนี้ เป็นสีสีหมดเลยค่ะ
ครับผม
สวยมากไหนเปิดดูหน่อยนี่
นี่ค่ะ
Frozen
อันนี้
มีทั้งภาษาไทยแล้วก็มีทั้งภาษา
นะคะ
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษนะครับน้องๆที่อ่านเนี่ยนอกจากจะได้ความบันเทิงแล้วก็จะได้ความรู้ของการใช้ภาษา
ใช่ค่ะ
ครับ
ควบคู่กันไปด้วยเพราะ
ใช่ค่ะ
Frozen เนี่ยเชื่อว่าน้องๆน่าจะเคยดูหนังกันมาหมดแล้วมั้ง
ร้อง
ค่ะ
ครับผม
เพลงเป็นแล้วดูหนังมาเป็นแล้ว
เออร้องเพลงเป็นด้วย เออ
ลองฝึกอ่าน
ครับ
ครับ
เนาะแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ใช่
อุ้ยแสดงว่าไปทั้งครอบครัวคุณแม่ก็ได้เล่มหนึ่งคุณพ่อเล่มหนึ่งลูกๆอีกชุดใหญ่
ลูกก็ได้อีกเล่ม
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ผม
แล้ว Frozen ก็มีเล่มใหม่ออกมาอีกสามเล่มค่ะ
มีออกมาอีก3เล่มเหรอฮะ
คือตรง
อืมครับผม
ไหนเอ่ย
กระเป๋าอะค่ะ
นี่คะ
ในกระเป๋าเลย
นี่
Frozen
ใช่
ในกระเป๋าด้วยอ้าวเดี๋ยวผมมาลื้อชั้นหนังสือให้ดูหน่อยนี่มีอะไรอีกเพียบเลยนะฮะ
แบบเป็นโอ้ย ค่ะ ขออนุญาตเปิดกระเป๋า Frozen นะคะรู้สึกจะถูกใจเซตนี้เป็นพิเศษค่ะ
ครับ
ในนี้มีอีก
มา
สามเล่ม
3 เล่ม ท่องทะเลเที่ยวเพลินใจ Across the Sea นะคะอันนาและเอลซ่าออกเดินทางไปเยี่ยมเยียนอาณาจักรใกล้เคียง
ปั๊บ อื ม อ่า
นี่อุ้ยน้องๆก็คงจะเพลิดเพลินจมอยู่ที่บูธหนังสือเนชั่นแล้วบอกลบเล้าคุณแม่ให้เหมากันไปนะคะ
ครับผม
ค่ะ
จะได้เป็นเซตอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมคะ มีกระเป๋าแล้วก็มีอีก
ใช่
ใช่
3
ค่ะ
ครับ
เล่มอู้
เป็นแพ็กเกจมาเลย
ส่วนเล่มอื่นๆเป็นเทศกาลสิ้นฤดูหนาวแสนสนุกของเอลซ่านะคะ
ครับ
แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นโทรลตัวน้อยกับพี่เลี้ยงคนเก่งโอ้โหพร้อมกระเป๋าน่ารักหิ้วไปโรงเรียนแสนเก๋เปิดเทอมใหม่
เพื่อนๆอิจฉาแน่นอน
ค่ะ
จากการ์ตูนนะฮะมาดูโซนหนังสือที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกับการจัดการบ้างกับคุณพ่อบ้าง
แต่ถ้า คุณพ่อ เมื่อกี้คุณลูกได้ไปแล้วครับนี่ก็เป็นหนังสือของคุณพ่อบ้างก็จะเป็นนี่เลยครับทายาทเลือดใหม่หัวใจนักธุรกิจหรือว่า
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นของจอห์นแม็กเวลครับเป็นหนังสือแปล
ครับ
ครับผมก็นี่เป็นหนังสือที่กองบรรณาธิการเครือเนชั่นครับได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยเพราะมีทายาทเลือดใหม่หัวใจนักธุรกิจวัยรุ่นครับหรือว่าคนที่อยากทำธุรกิจใหม่ๆ เล่มนี้เลยครับแนะนำครับทายาทเลือดใหม่หัวใจนักธุรกิจก็ในเล่มครับจะมีแนะนำคุณปลื้มเวียอาโซครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในโลกโซเชียลและความเป็นจริงก็
ครับ
เรียกได้ว่าแล้วก็นี่ครับคุณโบจุฑาธรรมจิราธิวัฒน์นั่นเองครับแล้วก็มี 5คนเนี่ยครับโอ้โหแต่ละคนก็เรียกได้ว่าคัดสรรกันมาอย่างดีครับ
อืม ครับแต่ละคนเนี่ยคือเป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเบื้องหลังกว่าที่เขาจะดังกว่าที่ธุรกิจเขาจะประสบความสำเร็จมาได้เนี่ยต้องผ่าน
แล้วก็ ใช่ครับ ครับ
อืม
พ้นอะไรมาบ้าง
ครับแล้วก็เล่มนี้เลยครับ Amazon ครับ
อะไรเอ่ยครับ
ก็ ร้านออนไลน์ยอดขายหมื่นล้านครับก็เล่มนี้ก็จะ นี่ครับจอห์นเบโซสจะเป็นยังไงในเล่มนี้ครับประวัติตั้งแต่เขาก่อตั้ง Amazon หรือว่าเขา
ครับ
ทำยังไงกว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้คนใกล้ชิดครับเรียกได้ว่าสุด
อ๋อ
Exclusive ครับเล่มนี้
โอ้โหอันนี้ดีมาก
ออกมาเปิดเผยเองเลยครับ
พี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะอยู่สายเศรษฐกิจมาตั้งนาน
ครับแล้วก็ หนังสือเล่มนี้ครับได้หนังสือยอดเยี่ยมของปี 2013
ครับ
อีกแล้วครับแล้วก็เป็น bestseller ด้วยครับ
Amazon ร้านออนไลน์ยอดขายหมื่นล้านไปดูกันว่าเขาสร้างตำนาน
ครับผม
Amazon ขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
ใช่ครับ
และอีกเล่มหนึ่งฮะอันนี้เหมาะกับคุณปามากต้องให้น้องว่านแนะนำแล้ว
ค่ะ
เพราะเห็นคุณปาบอกว่าอยากจะประหยัดหน่อยผิว
ค่ะ
ค่ะ
สวยใสไม่ต้องพึ่งครีมบำรุง
เหมาะมากๆนะคะเพิ่งไปตัดตรำลำดำที่ทะเลกันมานะคะเล่มนี้
ค่ะ ค่ะเล่มนี้ก็จะเป็นวิธีดูแลผิวสไตล์อุซึกิค่ะก็คือเราจะไม่ใช้ครีมบำรุงไม่ใช้อะไรเลยแต่ว่าจะใช้น้ำเปล่าในการล้างหน้าค่ะ
แล้วมันจะสะอาดเหรอคะพี่ปามแต่งหน้าหนา3 นิ้วขนาดนี้
แล้วเขียนเป็นเล่มได้ขนาดนี้เลยเหรอครับใช้น้ำเปล่าล้างหน้าเนี่ยนะ
ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะสามารถใช้กับได้กับผิวทุกสภาพผิวเลยค่ะเพราะว่าเชื่อว่าในผิวของคนเรานะคะจะมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วค่ะแล้วถ้าเราไม่ใช้ครีมบำรุงนะคะผิวของเราเนี่ยจะปรับสภาพเองค่ะ
เนาะแล้วมันจะไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ย่นเหรอคะ
ใช่ ไม่ย่นค่ะไม่แห้ง
ไม่ย่นนะคะ
ค่ะเพราะมันเป็นวิธีธรรมชาติค่ะ
อ๋อเล่ม
เหมาะกับภาวะ
ค่ะ
นี้น่าสนมาก
เศรษฐกิจแบบนี้มากๆจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครีม
งั้นขอจองเล่มนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อจองเล่มนี้เลยนะคะ
แล้วเหนือสิ่งอื่นใดฮะนอกจากบรรดาหนังสือที่น้องๆแนะนำมาแล้วฮะผมขออนุญาตครับเพราะผมคือแฟนพันธุ์แท้ของสิ่งนี้ครับ
ครับ
<laughs> ระวังนะคะพี่โม
ปั๊บ หนักมาก
เซ็ตใหญ่เบ้อเร่อนี่เลย
เอิร์ธช่วยพี่ยกหน่อย
ครับ
นี่ฮะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นตู้มาวางสวยๆ
นี่เลยครับ
ไม่ใช่ตู้มาวางเฉยๆนินจาคาถาโอ้โหเฮเดินทางมาถึงบทสรุปเรียบร้อยแล้วและเรา
ครับ
ค่ะ
มีการจัดทำเป็นแพ็กเกจจิ้ง เป็นเขา เรียกว่าอะไรอะ box set อย่างดีเลยนะฮะนี่
Box set ครับ ครับ ก็ 72เล่ม72เล่มครับก็ร่วมปิดตำนานนารูโตะครับนินจาคาถา
ครับ
ในเล่มนี้เลยครับ box set นี้
72 เล่มคือตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยนะ
ครับตั้งแต่ต้นจนจบครับร่วมปิดตำนานนินจาคาถาเลยครับด้วยราคาที่เรียกได้ว่าถูกกว่าข้างนอกแน่นอน
เหรอ
อืม
เขาบอกยังไม่เท่าไหร่
นี่ครับทั้ง box set สวยขนาดนี้ครบ 72 เล่มเพียง
ครับ
3,500 บาทพร้อมจัดส่งด้วยครับ เรียกได้ว่าครบเลยครับพี่สำหรับแฟนพันธุ์แท้นารูโตะ
ครับพอ box set นี้สวยงามมากนะฮะ
เออ
นี่ครับ
เปิดเป็นตู้คือเป็นของสะสมก็ได
เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธเปิดให้ดู
นี่ครับผ้ม
คือเหมือนเป็นชั้นวางหนังสือไปในตัวเลยอ่ะโอ้โหวันนี้เรา
ค่ะ
hard sell นิดนึงเพราะอันนี้ผมอยากได้มาก
ค่ะ พี่โมอยากนี่คือ
ครับผม
ผมบอกเลย
พยายามจะขอส่วนลดเพิ่ม <laughs> ซึ่งก็ไปเจอในงานก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเฉพาะเซตนี้
<laughs>
3,700
3,500 ครับ
3,500
3,500 โอ้โห
เออ
คุ้มขนาดไหน แล้วก็ยังไม่รวมเล่มอื่นๆนะคะ ที่น้องๆ เอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้ไป
ครับ
เจอกันที่งานที่บูธของเนชั่น
อืม
M51
51โซน C1
โซน C1 ครับ
โซน C1 นะคะ ก็จะได้พบกับหนังสือมากมาย ทั้งที่หลากหลายสไตล์ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกไปกันทั้งครอบครัวได้
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเสวนาพิเศษ
ค่ะ
มีเปิดตัวหนังสือ มีกิจกรรม ต่างๆ ที่น่าสนใจในงานนี้มากมายเลยด้วย
ครับ
ครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปถึงปุ๊บเนี่ยนะครับเจอน้องๆเนี่ยจะสอบถามเรื่องอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ได้เลยครับทั้งหนังสือทั้งกิจกรรมหรือส่วนลดเราก็มีให้นะครับเพราะว่างานนี้ส่วนลดเยอะมากๆต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าซื้อครบ500ครับเราก็มีส่วนลดแล้ว
อืม ครับ อ
เรามีหนังสื
คือ
ืม
อเรายังมีว้าวโซนอีกครับ
ซื้
ซื้อ
อหลายเล่มรวมกันอย่างนี้
เรียกได้ว่า
หลายเล่มรวมกันค่ะ
ครับ
500 บาท
ครบ500 จะได้สิทธิ์แลกซื้อหนังสือที่ร่วมรายการค่ะ
ครบ 500ครับ
อันนี้ลดละ 15%
ครับ
ซื้อครบ 500ลดอีก
15%
ลดอีกครับ
ค่ะก็คือจะมีหนังสือที่ทางเราจัดไว้สำหรับแลกซื้อค่ะ
โอ
ครับผม
แล้ว
ครับ
้
ก็
ถ้าครบ 1,000 บาทก็จะได้ gift voucher 100 บาทครับแล้วก็สิทธิ์แลกซื้อลด
ค่ะ
50% e-book 2 เล่มด้วยกันครับแล้วก็ถ้าซื้อครบ
อืม อืม
1,800 บาทก็จะได้ gift voucher 200 บาทครับ
ครับแล้ว Wow Zone นี่คืออะไร
ว้าวโซนนี้คืออันนี้คือเราต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลดแลกแจกแถมกันจริงๆเพราะว่าเราซื้อ4แถม1ครับ
ครับ โอ้โห
5เล่ม100 บาทเท่านั้นครับพี่
อ่า
เล่ม 100
5เล่ม
ๆครับ
บาท
100
ผม
ถูกมากคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็
พลาดไม่ได้นะฮะไปเจอกันได้ที่บูธของเนชั่นนะครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่
ครับ
43 เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับมีไปจนถึงวันจันทร์ที่
ครับผม
6 เมษายนครับวันนี้ขอบคุณบุ๊กบาริสต้าทั้งสองคนมากนะครับน้องเอิร์ธกับน้องว่านนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ